10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2.
รวมใจอาเซียนเรามารวมใจ อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามา
เอ๊ะ เดี๋ยวนี้เป็นไรกันทำไมมีแต่
เอ๊ะเดี๋ยวนี้เป็นอะไรกันนะทำไมมีแต่อาเซียนนะ
อ้าว ปีนี้ปีอะไร ปี 2558 ปีอาเซียนอีกละเนี่ย วันนี้ก็ใกล้จะไปถึงแล้ว ไปถามเบสดีกว่า เออ เจอเบสพอดี ถามเลยดีกว่า
เออ มีอะไรเหรอไทย ถามเราได้นะ
เออ ในปี 2558 เขามีอะไรกันหรอ
อ๋อ เป็นวันอาเซียนน่ะ โดยจะมีการเข้าออกค้าขายอย่างเสรี โดยไม่ต้องใช้พาสปอร์ต มีประเทศที่เข้าร่วมได้แก่ 10 ประเทศอาเซียน 1. ไทย 2. สิงคโปร์ 3. ลาว 4. อินโดนีเซีย 5. กัมพูชา 6. บรูไน 7. เวียดนาม 8. พม่า 9. ฟิลิปปินส์ 10. มาเลเซีย และก็จะมีอีกหนึ่งประเทศก็คือประเทศติมอร์เลสเต เออไทยถ้าไม่เข้าใจก็ลองไปหาตรงอินเทอร์เน็ตก็ได้นะ เพราะตรง Google น่ะมันจะเป็นที่นิยมแล้วก็จะเป็นแบบว่าเป็นแบบว่าได้ข้อมูลที่หลากหลายดีนะไทย นอกจากนี้ก็มีการจับมือกันทางเศรษฐกิจ โดยส่งออกหากันอย่างเสรีภาพทั้งน้ำมันหรือแทบทุกอย่างเลยทีเดียวนะไทย เออ แล้วเมื่อวานนี้เรานะได้เข้าไปดูในอินเทอร์เน็ต เราพบว่าอาเซียนน่ะมีสามสีใช่ไหมที่มันอยู่ในรวงข้าวน่ะไทย สีแดงน่ะหมายถึงความกล้าหาญและความก้าวหน้า สีขาวก็คือความบริสุทธิ์ สีเหลืองคือความเจริญรุ่งเรือง สีน้ำเงินหมายถึงสันติภาพและความมั่นคง ส่วนต้นข้าว10มัดนี่หมายถึงประเทศสมาชิกอาเซียนที่เข้าร่วมเพื่อมิตรภาพและความเป็นหนึ่งใจเดียวกันนะ โอเคไหม โอเคเนาะ
เอ๊ะ นั่นพวกเขาดีใจอะไรกันนะ เบส
เดี๋ยวเราไปดูตรงนั้นกันไหม เล่
เย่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 โยโฮเย่ชื่อว่าเย่
ดีใจจังเปิดจะเปิดอาเซียนแล้วเว้ย มีตั้ง7 อาชีพเลยโห
นะครับ ดีใจอะไรกันเหรอครับ
อ๋อ ที่เขาเปิดอาเซียนแล้วมีอาชีพเสรีอยู่เจ็ดอาชีพ ได้แก่ หนึ่ง วิศวกร สอง พยาบาล สาม สถาปนิก สี่ การสำรวจ ห้า พนักงานบัญชี หก ทันตแพทย์ เจ็ด แพทย์ มีอาชีพที่น้าทำอยู่ น้าเลยดีใจไง
แล้วไทยเคยฟังเพลง The ASEAN Way ไหม
เคยฟังนิดหน่อยนะ
อ๋อ มันเป็นเพลงที่คนไทยแต่งโดยชนะการเข้าประกวด และได้บรรเลงประชุมการสุดยอดอาเซียนด้วยนะไทย
เพลงน่ะก็เพราะอยู่นะ แต่ภาษาอังกฤษนี่สิ
ไม่ยาก เดี๋ยวนี้มีศูนย์การศึกษาด้วยนะ เช่น ห้องสมุดประชาชน ก็มีการฝึกสอนภาษาอาเซียนด้วย หรือถ้าไทยอยากรู้เพิ่มเติมก็ลองไปหาซื้อหนังสือเกี่ยวกับภาษาอาเซียนดูก็ได้นะ น่าจะเหมาะกับไทยดี เรียกง่ายๆนะ
วันนี้ก็ได้ความรู้เยอะเลย งั้นไม่กวนแล้ว พรุ่งนี้เจอกันนะ เบส
รวมใจอาเซียนเรามารวมใจ อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ มาเลเซียพม่ากัมพูชาลาวไทย สิงคโปร์เวียดนาม